สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ อ่ามื้อนี้สิได้มาห่อสีดานะครับ หรือว่าฝรั่งอ่าฝรั่งกิมจูนะครับ มีทั้งใจแดงใจขาว อ่าเสียถุงยางมาห่อ ห่อหน่วยเพิ่นนะครับเนาะ ห่อลูกสีดานะครับเอา อันนี้ก็ถุงถุงพลาสติก ถุงพลาสติกสิมาห่อนะครับ ถุงพลาสติกห่อผลไม้เกรด เอ นะครับขนาด หกคูณสิบสามนะครับเจาะรูนะครับรุ่นนี้ อ่าเป็นปาดคนถุงให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราสิมาทำการ อ่าห่อ ห่อหมากสีดานะครับ เพราะว่าก็สิให้หน่วยเพิ่น อ่าสิหน่วยเพิ่นงามเนาะเดี๋ยวสิเอาหน่วยเพิ่นมาให้เบิ่งก่อนแต่ว่า อันนี้ตัวนี้ยังบ่ทันใหญ่นะครับตัวนี้ยังบ่ทันใหญ่อยู่ ลูกยังน้อยๆอยู่ เดี๋ยวสิเอาลูกใหญ่ๆมาให้เบิ่ง นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ห่อตัวนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวอ่ะมาทำการห่อนะครับตัวนี้ก็ห่อแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งต้นบ้านห่อก็สิ มีพนักงานห่ออยู่ ครับพนักงานห่ออยู่คนหนึ่งอยู่ นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะครับ หันมาด้านนี้นะครับมาพนักงานกำลังห่ออยู่ นะครับ กำลังบรรจุถุงอยู่ นะครับฝรั่งกิมจูลูกเล็กนะครับในตอนนี้ลูกเล็กๆอยู่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งการห่อเลยนะครับ นี่เราจะห่อ มาดูวิธีการห่อลูกฝรั่งนะครับ ห่อลูกข้างบนเลยนะครับ เราก็จะเอาถุงซุกลง หมากฝรั่งเฮานะครับหรือว่าหมากสีดาเฮา แล้วก็มัดรอบนึงเลยนะครับมัดรอบนึงเลยเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ เราจะมัดเกือบ เราจะมัดทุกหน่วยหรือว่าทุกต้นนะครับ เพื่อว่าให้ลูกเพิ่นสวยงามนะครับลูกเพิ่นออกมามันจะสวยงามมาก นะครับลูกมันก็สิน่ารับประทานนะครับ อันนี้อีกลูกหนึ่งอยู่ฝั่งข้างนี้เดี๋ยว ถ้ามันอยู่ใกล้กันกับถุงหนึ่งต่อสองหน่วยนะครับถุงหนึ่งต่อสองลูก แต่มันห่างกันเท่ากับจะเอาถุงละลูกนะครับถุงละลูกเลย เออนะครับ โอ้อันตัวนี้ก็จะห่อคือกันอยู่ ห่อห่อแล้วมันก็พันมันใหญ่ครับอันนี้ก็กันนะครับกันแมลง กันแมลงจะมากินลูกฝรั่งบ่ให้มันเน่านะครับ ลูกมันก็จะออกมาสวยงามมากนี่ลูกหนึ่ง ลูกมันจะสวยงามมากออกมาโอ้น่ารับประทานนะครับ ลูกเยี่ยมเดี๋ยวท้ายคลิปจะเอามาให้ดูนะครับเอามาให้เบิ่งนะครับว่าจะ ลูกงามขนาดใดนะครับที่เฮาห่อไปแล้ว นะครับบ่ว่างเฮาก็ บ่ได้ห่อเฮาก็เฮ็ดแนวใหม่เนาะ มื้อนี้เฮาว่างเฮาก็มาห่อ แต่ว่ามื้อ อ่าแต่ว่ามื้อนี้มันว่างเนาะเฮาก็เลยมาทำคลิป อ่าเดี๋ยวจักหน่อยสิไปเอาลูกที่เป็นตากินเป็นตาแซ่บมาให้เบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวตอนนี้ห่อ จักหน่อยก่อนนะครับ อย่างๆมาเบิ่งทางนี้เนาะบัดนี้ สุกใส่กันเลย อ่าถุงพลาสติกนี่ก็ซื้อตามท้องตลาดนะครับนี่ อ่า นี่ทางนี้ทางนี้ไป นี่ลูกหนึ่งอ่าหาลูกที่ กำลังจะใหญ่แน่จักหน่อยเนาะลูกน้อยหลายเราก็บ่ห่อ เนาะ ว่าห่อแล้วก็บ่เน่าดอกครับพี่น้องเพราะว่า อ่ามันเป็นถุงพลาสติกที่เจาะรูแล้วเรียบร้อยนะครับเจาะรูแล้วเรียบร้อยมันจะบ่เน่ามันจะบ่อ่ามันจะบ่อบอ้าวนะครับ น้ำฝนก็ มันก็กันฝนได้นำเนาะ ถึงฝนเข้าน้ำฝนเข้ามันก็ไหลออกจากต้นมันนะครับ ไหลออกจากต้นมันสิบ่เน่า อ่าเฮ็ดให้ลูกสวยลูกงามนี่นี่ลูก ลูกหนึ่ง สวยงามลูกนี้สวยงาม ลูกนี้พอดีพอดี หาเราเบิ่งเลย เดี๋ยวไปชมบรรยากาศทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราสิหาห่อไปเรื่อยๆนะครับ ต้นไหนที่ยังไม่ห่อเอาหันมาเบิ่งด้านนี้กัน ตอนนี้ห่อเรียบร้อยนะครับห่อเรียบร้อยแล้ว ทางนั้นก็ห่อไป ห่อไปหลายต้นแล้วนะครับยังวันห่อก็หลายอยู่ ครับโอ้น่ะลงไปพุ่นนะครับ ก็บ่หลายนะครับประมาณจัก จากงานหนึ่งนะครับ พอได้กินนะครับเหลือจากกินเราก็ขาย นะครับเหลือจาก เหลือกินเราก็ขายพอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาไปนะครับ เดี๋ยวให้พนักงานเพิ่นห่ออยู่ทางนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องเราไปเบิ่ง อ่าต้นที่เราห่อไว้แต่โดนแล้วตั้งแต่ลูกน้อยๆขนาดนี้แหละ วันนี้มันลูกใหญ่แล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับไปไปเบิ่งกันนะครับ อ่ะย่างมาเบิ่งทางนี้พี่น้องบัดนี้ เรามาเบิ่งอ่า ที่เราห่อไว้เนาะ ไว้จังใดมาเบิ่งผลงานนะครับมาเบิ่งผลงานที่เราห่อไว้ มันเป็นตากินบ่แล้วมันเป็นจังไดมาเปิดเบิ่งก่อนเนาะ โอ้เป็นจังไดเป็นจังไดพี่น้อง โอ้ เป็นจังไดพี่น้องขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะบ่ อวบอึมอวบอิ่มบ่พี่น้องเป็นตากินบ่นี่ สุดยอดนะครับ นี่ก็สิปิดเอาเลยเนาะ ปิดออกไปกินเลยนะครับ ปิดออกจากสวนเลย สวยงามมากครับโอ้ไปจะกินนี่พี่น้องเนี่ย อันนี้ใจแดงนะครับกิมจูใจแดง อ่าจะเสีย คลิปพากินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอันนี้ก็ เอามาห่อถุงยางไว้เอาก็ เอาไว้ตาก่อน เอ้สวยงามมากครับ เดี๋ยวไปเบิ่งลูกข้างในเด้อ นี่ ลูกนี้กัน เป็นยังไงลูกนี้เป็นยังไง อืม ว้าวสวยงามมากครับ อืม อันนี้ก็จิมจูใจแดงเหมือนเดิม ลูกสวยงามมาก รอยตำนี้นิดนึง นะครับโอ้โหก็จะ จิ้มแจ่วนะครับเดี๋ยวไปหาอีกนะครับหามาอีก หาดูอีกสิ โอ้อยู่ทางในเดี๋ยว เดี๋ยวสิย่างเข้าไปเบิ่งทางใน อืม นี่ลูกหนึ่ง ลูกนี้ก็ใช้ได้นะครับลูกนี้ก็ใช้ได้ เปิดดูโฉมหน้าหน่อยสิ ทำไมเปิดยากจัง เปิดข้างเดียวนะครับเนาะข้างหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งก็สิเปิดมันก็สิเปิดยากแน่จักหน่อย ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งโฉมหน้าเพิ่นจักหน่อย จังใดว้าวคือเก่าแล้วครับ เอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลูกนี้ดู ลูกนี้เอายากเอาปิดมาเลย เอาถุงมาเลยนะครับหยิบ ปิดจากต้นนะครับ ถุงมาพร้อมเลย เดี๋ยวเราเปิดเบิ่งตรงนี้ สวยไหมครับพี่น้องสวยไหม เป็นจะกินนะครับนี่ กิมจูใจแดงนะกิมจูใจแดงโอ้รสชาติเป็นหวานเปรี้ยว อ่า หวานเปรี้ยวกรอบอืม น่าอร่อยมากครับ สุดยอดไปหาอีก มันจะ น้อยไปหามาอีกพี่น้องบัดนี้ โอ้ ลูกเล็กๆเพิ่นก็เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะ ได้ถุงพลาสติกมาหุ้มห่อซะแล้ว อืม โอ้ห่ออยู่ข้างใน ครับเดี๋ยวเราสิเข้าไปปิดเอาก่อนนะครับ ปิดเอาเป็นถุงมาเลยแล้วค่อยมาเปิดอยู่นี่เนาะ อยู่ในนะครับ เดี๋ยวไปเอากัน ครับเราก็เปิดถุงยางมา ไปเบิ่งเนาะลูกสวยลูกงามบ่เป็นไงพี่น้องลูกสวยลูกงามบ่โอ้ว้าว แต่ลูกสวยๆเลยนะครับ กิมจูใจแดงนะครับมีกิมจูใจแดงโอ้สวยงามมาก ขาวอวบอิ่มนะครับจะได้กินพี่น้อง สดๆจากสวนเลยนะครับ เปิดออกเบิ่งสวยงาม เนาะนิดน้อยเป็นยัง ครับเก็บถุงไว้เป็นของเผา อันนี้ไปของเผาเลย อ่านะครับหลังจากเขาเปิดออกแล้วเป็นจังไดพี่น้อง ลูกสวยงามบ่ นะครับสดๆจากต้นเลยนะครับนี่ สดๆจากต้นเลย แต่ลูกสวยๆงามๆนะครับเอาแต่ลูกสวยๆงามๆสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงศักดิ์ Channel นี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับออกซิดากิมจูใจแดงมาฝากมาให้เบิ่งนะครับ ใจแดงสวยงามมากครับ ใจแดงสวยงามมากครับฝรั่งกิมจู อันนี้กรอบหวานนะครับ กรอบหวานนุ่มอร่อย นะครับ เนื้อในสีแดง นะครับ อ่ะ อืมไม่ ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่เข้ามาติดตามลุงศักดิ์ Channel ทุกคลิปทุกคลิป นะครับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ เอาคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็ขอพักสีดาไปไว้ก่อนเนาะไปพี่น้องเฮากลับบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ